สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
สวัสดีครับ
มาเล่น
วันนี้เราจะมารีวิว pop it กันครับ
อันนี้ก็คือ pop it ของเรานะคะ ของหนูเป็นกิตตี้
ของโก้เป็น
ของโบ๊ทเป็นนกฮูกครับ
นกฮูก
ของหนูก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีชมพู มีรูปหน้ายิ้มกับรูปหน้าบึ้ง ถ้ารูปหน้าบึ้งเป็นสีน้ำเงินนะคะ
น้าบึ้งน้าบึ้งแบบไหนนะ
อันนี้เลยค่ะ
แล้วของโก้เราเป็นแบบไหนนะ
แบบนี้ครับ ถ้าสมมติหมาม่าใจดีหมาม่าก็จะทำหน้าแบบนี้
สีเทา
ถ้าสมเอ้ยไม่ใช่
ใจดีหน้าบึ้งเหรอ
ถ้าสมมติหมาม่าใจร้ายหมาม่าก็จะทำหน้าแบบนี้ ถ้าสมมติหมาม่าใจดีหมาม่าก็จะทำหน้าแบบนี้ครับ
ของเธอมีสีอะไรบ้าง
มีสีดำกับสีเทา
อ๋อแล้วตอนนี้คือเขาฮิตเล่น pop it กันเหรอ
ใช่นี่เขาเล่นแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ
เขาเล่นยังไงเหรอคะ
เขาเล่นเขากดครับเนี่ยกด
เขาก็จะเป็นแบบมัน นี่กดกดกด
นี่ครับกด
กด
อ๋อ ต้องนับเลขอะไรก่อนไหม
ไม่ค่ะ
เขาต้องนับเลขด้วยกัน
ต้องเอามาโยนลูกเต๋าค่ะ ถ้าโยนลูกเต๋าก็คือ เราอะต้องซื้ออันใหญ่ๆ แล้วก็มีที่ว่างกับโยนลูกเต๋าก่อนค่ะ
อ๋อแล้วก็นับตามจำนวนนี้ไปเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะนี่ค่ะของ
ไหนลองจิ้มดูซิได้หรือเปล่า
ก็คือวิธีการเล่นอีกแบบหนึ่งก็คือนะ
อีกแบบหนึ่ง
ให้เราเดาเลขมาแล้วก็กดอันนี้ แล้วถ้าสมมติว่าลูกใส่เราใส่ลูกแก้วลงไป ถ้าสมมติลูกแก้วมันอยู่ตรงไหน ถ้าสมมติว่ามันตรง ถ้าสมมติเราเดาว่า 44 แล้วมันตรงกับ 44 ก็คือได้ครับ
เราก็ชนะไปเลยอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ถ้าสมมติมันไปที่
โอ้
อันนี้นะคะของหนูปุ่มกดมีทั้ง
23ก็ไม่ได้
27 อันค่ะ ของโกก็จะมี 24 อันค่ะ
อ๋อ
มันจะต่างตรงที่มันจะมีอันเยอะหรือมันมีอันไม่เยอะนะคะ
ก็คือปุ่มน้อยหรือปุ่มเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ นี่ของโบ๊ทก็จะน้อยกว่าของข้าวหอม
อืม
นี่เป็นนกคู่กับคิตตี้ครับ
นี่ค่ะ ของหนูนะคะ มันก็จะแข็งๆนิดนึงดูออกแต่ว่ามันก็จะเสียงดังอยู่ค่ะ
ก็ยังเล่นได้อยู่เนาะ
ใช่ค่ะของโก้มันจะเป็นปุ่มกดที่นิ่มอยู่แล้วนะคะ
ก็วันนี้เราไม่ได้เอาลูกแก้วมาเล่นดูเดี๋ยวรอคลิปหน้าแล้วกันเนาะ
ใช่เนาะ
เรา
ใช่ค่ะ
รอคลิปหน้า
จะแข่งกันเล่นไหม เล่น
แข่งกัน
แข่งกัน
ได้ไหม
เล่นดีกว่า
เล่นครับ
แข่งกันเล่นนะคะว่าเราอ่ะ
ดูน่าตื่นเต้นหรือเปล่า
กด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 ให้หมดก่อนคนนั้นชนะค่ะ
ต้องรอติดตามแล้วล่ะถ้างั้น
ใช่
ใช
ถูกไหม
ทุกคน่ต้องรอติดตาม EP หน้านะครับ
ใช่
สำหรับวันนี้เราก็ถ้างั้นเราลาไปก่อนนะเราไปหาลูกแก้วหรือว่าลูกเต๋าก่อนแล้วเราก็จะมาเล่นกันใหม่อีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วัน
สวัสดี
ฝากกด
นี้
ค่ะ
ไลค์
กดแชร์ช่องพี่โนเอ้ย
กดติดตาม
พี่โบ๊ทน้องข้าวหอมด้วยนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีคร
ย สวัสัดีค่ะ
บ